ตาวิงวิงอายไลเนอร์เฉียวๆ ปากกับแก้มสีเดียวกัน Get ready with me เดเดะ อยากออกมาเปล่า มีใครอยากออกมาไหม เดี๋ยว ไม่มีใครอยากออกมาเลย จะไปไหนก็ต้องลงมาทักก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเด็กๆไม่ได้อยากคุยกับเราเท่าไหร่ คือจริงๆมินต้องเตรียมตัวตั้งแต่ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะ ตั้งแต่10โมง ตอนนี้บ่ายกว่า แต่ว่าดันตื่นมาแล้วไปเข้าแอป Clubhouse แล้วก็นั่งคุยในนั้นอยู่นานมาก จนเพิ่งออกมาตอนนี้แล้วก็บ่ายกว่าแล้วยังไม่ได้เตรียมตัวเลยต้องไปเตรียมตัวแล้ว ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้ทำอะไรจริงจังมาก ก็จะแต่งหน้านิดๆหน่อยๆ วันนี้ต้องสระผมด้วย Get ready with me แต่กินก่อนหิว
นี่วันก่อนเพิ่งลองใช้เครื่องอบผ้าเป็นครั้งแรก ไม่เคยใช้มาก่อนเลยก็เลยไม่รู้ว่าผ้าประเภทไหนที่มันเหมาะใช้กับเครื่องอบผ้าบ้าง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คือชุดตัวเนี้ยเคยยาวมากๆเลยนะ แต่ว่ามันหดเหลือแค่นี้ทุกคน แล้วเอวคือหดเข้าไปเลยอะเศร้ามากมิ้นใส่ไปครั้งเดียวตัวเนี้ย กางเกงขาสั้นมิ้นก็หดเข้าไปอย่างนี้ แต่ชุดมิ้นอะหดไปเยอะมากเสียใจ มันใช้กับผ้าอะไรได้บ้าง งงเลย เอาจริงก็ต้องรีบเหมือนกันนะ จะบ่ายสองแล้ว มาแล้วครับ เป็นคนหัวสูงอุ้ย ไม่น่ามามิ้นมันหยิกไง ต้องรีบไดละ สวัสดีค่ะทุกคน เราไม่ค่อยได้เห็นกันในลุคนี้เท่าไหร่เลย ประมาณนี้แห้งแล้ว แล้วเรามาเตรียมตัวกัน
สารภาพว่าวันนี้ไม่ได้ใช้ครีมหมักผมคือปกติมิ้นจะใช้ครีมหมักผมสีม่วงต่อเพราะว่าผมสีเทาไง ไม่งั้นนะเดี๋ยวสีมันจะหลุดง่าย
แต่ว่าวันนี้เห็นว่าสายมากแล้วก็เลยลองไม่ใช้ครีมหมักผมดูวันหนึ่ง มันยังรอดอยู่ใช่ไหม มาลงสกินแคร์กันเลย วันนี้นะคะมิ้นมีสกินแคร์จะมาอวด คือเห่อะมากเลยเพิ่งได้มาแล้วให้ทุกคนดูแพ็กเกจก่อนเลย อันนี้คือโคเซเซกิเซนะคะ คือมิ้นชอบในความมินิมอลของเขามากเลยอะมันจะเป็นสีขาวๆไปหมดเลยอะดูมีความเป็นเอกลักษณ์มาก คือมิ้นไม่เคยเห็นแพ็กเกจแบบนี้มาก่อนอะเราเป็นอย่างนี้ทั้งลาย สวยจนคิดว่าถ้าใช้หมดแล้วอยากเก็บไว้แต่งบ้านต่อเลยอะก็อันนี้มันก็จะใช้เป็นโคเซเซกิเซ Pure Conc นะคะ อันนี้เป็นน้ำตบนะ คือจริงๆแบรนด์นี้เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำตบอยู่แล้ว น้ำตบโสม ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าน้ำตบผีดิบนะคะ ชื่อเท่ไหม เป็น feel แบบใช้แล้วจะหน้าดีตลอดกาล น้ำตบผีดิบ ตัวนี้จะเป็นโลชั่นบำรุงเนื้อใสนะคะ จะเห็นได้ว่ามันใสกิ้งเลย มินจะให้ดูยังไงดีโดยที่มันจะไม่เหลวนี่ ให้ดู บนมือใสกิ้งเลย ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์คือเขามีแต่สารบำรุงที่จำเป็นต่อผิวล้วนๆเลยนะคะแล้วพอทาไปปุ๊บก็จะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นทันทีเลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการผิวกระจ่างใส แต่ว่าก็ผิวแพ้ง่ายนะ คือมิ้นเคยมี feel นี้แบบอยากให้หน้ามัน bright กว่านี้แต่ว่าผิวเราก็แพ้ง่าย กลัวมันระคายเคือง
เขาก็จะบำรุงให้ผิวมันสมดุลขึ้นแล้วก็กระจ่างใสแบบไม่ระคายเคืองเลยนะคะ
ซึมเข้าผิวแล้วเรียบร้อย ชุ่มชื้นมาก ตัวนี้มินก็ลองใช้แล้วเหมือนกัน Gentle Wash คือชอบมากแล้วมันให้ feel บริสุทธิ์มาก ถ้าใช้ด้วยกันก็จะได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้ใช้ด้วยกันทั้งลายนะคะ นี่ก็เป็น Water Shield Cream นะคะ มันดีมันดี อยากให้ทุกคนลอง อยากชุ่มชื้นเลย ต่อกัน กันแดดใช้ของ Face Lab นะคะ
ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงตามล่าหากันแดดที่กันได้จริงและไม่เหนอะไม่วอกอยู่
กำลังลองไปเรื่อย ตัวนี้ก็โอเคนะ ตัวนี้ก็ชอบ อันนี้คือไม่ใช่พัดกันแดดนะ แต่ร้อน มาลองรองพื้นกันทุกคน
ช่วงนี้ชอบรองพื้นของตัวนี้ในวันที่ไม่ทาแป้งชอบมากเลย
เป็นของเคสนะคะ Powdery Skin Maker แต่ว่าจะใช้จากตลับนี้แทนมันเป็นตลับ refill เผื่อเวลาพกพาจะได้ใช้สะดวกสะดวกอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องพกเป็นขวด วิธีขยับของคนเหนียวหน้า จริงๆบางวันมินก็จะทาแค่รองพื้นเลยไม่คอนซีลเลอร์ คือมีรอยเลยอะไรนิดหน่อยก็ปล่อยมัน เพราะว่ามันจะแทบไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันจะถูกเบลอๆไปมันธรรมชาติดี
หรือสำหรับใครที่แบบไม่ซีเพราะว่าเอ้ยยังไงเราต้องใส่แมสไปครึ่งหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซีมากก็ได้มันก็จะช่วยประหยัดเวลาในการแต่งหน้าได้
มินก็เป็นเหมือนกันจะชอบปิดแค่แบบโซนบนๆ แต่โซนข้างล่างก็ปิดบ้างแหละ เพราะว่าเวลากินข้าวอะไรอย่างงี้มันก็ต้องถอดแมสสรุปก็แต่งทั้งหน้าเหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือย้ายถิ่นมาทารองพื้นตรงนี้นะ ร้อน ทำไมมันร้อน โอเค เราได้ย้ายถิ่นแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตรงนั้นแอร์ไม่ลงเลย มาอยู่ตรงนี้แทน ลงกลางหน้า เย็นมาก แต่ต่อไปมินใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงดีกว่า ใช้เป็นของ Tarte Clay Stick เอามาปิดใต้ตานิดเดียว ช่วงนี้ชอบใช้ตัวนี้มันชุ่มชื้นดี เรียบร้อยอย่างรวดเร็วว่องไว ไปต่อกันเลย วันนี้ผิวไม่ได้เหนอะมาก เรารู้สึกว่ามันเซ็ตตัวค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะข้ามขั้นตอนการลงแป้ง ลง bronzer ก่อนเลย bronzer จะใช้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ O!Mega Bronze สี Tan-tastic ปัดให้มันทั่วๆกรอบหน้าจริงๆลุควันนี้ก็มีคนขอมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับโซนตาว่ามิ้นแต่งยังไงนะ แต่จริงๆขั้นตอนมันน้อยมากทุกคน ตั้งแต่ครั้งนั้นที่มิ้นไปปารีสแล้วได้ไปรู้คอนเซ็ปต์ less is more ว่าแบบคนปารีสเขาชอบแต่งหน้าน้อยๆยังไง หลังจากนั้นมิ้นก็ไม่เคยกลับมาเยอะอีกเลย <laughs> คือชอบมากความน้อยแต่มาก เสร็จแล้วจะปัดคิ้วนะคะ ใช้ Gimme Brow Plus ของ Benefit สักคิ้วมันสะดวกจริงนะ นี่ก็ปัดเพื่อให้มันเต็มขึ้นหน่อยๆแล้วก็หวีมันให้เป็นทรง เฮ้ยวันนี้คิ้วสวยจัง ปัดอย่างเดียวก็สวยเพราะอะไรอะ Good Brows Day อ๋อเพิ่งพูด Good Brow Day มีก้อนๆเข้าไปติดแล้ว ไม่น่าปัดเยอะเลยเฮ้ต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะคะ พระเอกของเราคืออายแชโดว์ตัวนี้ของ Aritaum Mono Eyes Glitter เบอร์ 6ไอ้มันก็จะเป็นอายแชโดว์แบบวิงวิงมินจะชอบทาทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างเลย แล้วมันจะทำให้ตาดูมีอะไรทั้งที่เราทาแค่สีเดียว เนื้อมันอะเป็นสีชมพูแต่ว่า glitter มันออกเหลืองส้ม พอมันเจอเงาปุ๊บมันก็จะมีความเข้มความอ่อนในแบบของมันเองเวลาเจอแสง แล้วพอผสมกันมันก็เป็นประกายสวยดี เราใช้นิ้วทาหมดเลยนะ มันต้องกะกะนิดนึงเอาแค่ให้ปลายนิ้ว
โดนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นใหญ่เกินหรือถ้าใช้แปรงก็จะชัวร์ดีแต่ว่าพอแต่งทุกวันปุ๊บมันก็แบบ
ฉันใช้นิ้วจนถนัดแล้วนี่ เรียบร้อยมาแล้วครับอายแชโดว์โอเค ต่อไปกรีดอายไลเนอร์กันจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลอมเขียวนะคะ นี่ของ Dolly Wink My Best Liner เบอร์ 6 มินชอบมากเลยมันจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลมันจะติดหม่นๆเขียวนิดนึงอะแล้วพอกรีดไปมันจะแบบมีความธรรมชาติชอบสีนี้เพราะว่าสีผิวมินค่อนข้างไปโทนอุ่น เวลาใช้พวกอายไลเนอร์ที่ติดสีแดงๆมินรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับมินเท่าไหร่ โอเค วิธีกรีดอายไลเนอร์ของมินก็คือจะชอบกรีดให้ตายาวออกนะคะ คือเส้นจะไม่มีความโค้งเลย แต่จะเป็นการตวัดปุ๊บออกไปแค่นั้นเลย แล้วก็จะกรีดแค่หางตานะคะ คือมาไกลสุดแค่ประมาณกลางตา ให้ตามันยาวๆ แล้วเราก็ถมดำเข้าไป แค่นี้ก็ได้แล้วอายไลเนอร์ ถ้าเราอยากให้ตรงปลายมันอ่อนลงนิดนึง เราก็เอานิ้วปั๊มไปก่อนที่อายไลเนอร์จะแห้ง แล้วสีมันจะ fade ลงไปนิดนึง เอาแต่ปั๊มช้าไปมันไม่หายแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไร
เราก็จะมาเขียน inliner ตรงช่วงกลางตานิดนึงให้เส้นมันดูแบบไม่แบบเอ้าทำไมอยู่ดีมันหายไป
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ถมเข้ามา เรียบร้อยแล้ว การกรีดอายไลเนอร์ อยู่ดีพระอาทิตย์หายไปไหน มันหายไปเลย แดดหายไปไหนอะมาแล้ว โอเค ต่อไปดัดขนตากัน ช่วงนี้มาชอบใช้ที่ดัดขนตาของ Dior มันขึ้นไวแล้วมันอยู่เลยอะดัดขนตามินจะพยายามไม่ให้งอนมากนะคะ พูดไม่งอนมากแต่ข้างนี้คือตั้งปึ้งเลย <laughs> เมาส์เพลินเกิน ลงมา ปกติมินจะชอบให้ขนตางอนจัดๆเลยนะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าผมสั้นมันไม่เหมาะขนตาแบบสะพรึงสะพรึง หมายถึงตัวมิ้นอย่างเดียวนะ ก็เลยไม่ได้ไปต่อขนตาเลย คือรู้สึกว่ามันแบบแค่งอนประมาณนึงเฉยๆอะเป็นตัวประดับแต่ว่าไม่ใช่ตัวเด่น แล้วก็ปัดขนตากันเลยใช้ Maybelline Hyper Curl Waterproof นะคะ ก็จะเน้นขนตางอนๆ ไม่ค่อยหนา มิ้นชอบนะ แบบแค่ปัดให้มันเรียงเส้น ขนตาล่างแค่ปลายๆข้างซ้ายไม่ได้ดั่งใจเลยอะ
คือมันมีความหยิกหย่อยอะแต่ข้างขวาคือตั้งสวยเลยนะแต่ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าปัดไปมากกว่านี้จะกลายเป็นหนาแทนที่จะยาวโอเคต่อไปเดี๋ยวมิ้นจะปัดแก้มนะคะปัดแก้มวันนี้ใช้ของ 4u2 สี M51 Marry Me จะเป็นโทนแบบนูดๆที่ติดชมพูนิดนึงก็จะปัดไปตรงกลางแก้มแบบ ระเรื่อระเรื่อ อันนี้ แวะมาปัดจมูกด้วยตามสไตล์ ประมาณนี้ มาถึงลิปแล้วครับผมช่วงนี้ชอบตัวนี้มากเลยของ Model Co ที่ X Karl Lagerfeld คือมันเป็นลิปสีนูดที่มีไฟ
ชอบเพราะมีไฟนี่แหละเวลาอยู่บนรถมืดๆอะไรเงี้ยทำให้แต่งหน้าสะดวกมากก็ทาตัวนี้ไปเป็นเบสก่อน
หรือจริงๆจะทาสีเดียวก็ได้เนี่ยมันก็สวยแล้วนะดูเรียบร้อยดีอะจริงๆวันนี้ชอบประมาณนี้นะเนี่ยตอนแรกกะจะทาลิปสีเข้มไว้ตรงกลางด้วยแต่ว่าก็รู้สึกชอบประมาณนี้เราจะหยุดกันแค่นี้อันนี้ก็คือ everyday look ของมิ้นนะคะ
และมิ้นชอบปิดท้ายด้วยสเปรย์บำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นนะเพราะว่าหลังๆอ่ะแต่งหน้าไประหว่างวันแล้วอยู่ดีชอบรู้สึกว่าหน้าแห้งมากอาจจะเป็นเพราะว่ามิ้นอยู่ห้องแอร์เยอะด้วยมั้งแล้วรู้สึกแบบแห้งแบบตึงเลยอ่ะ
ก็เลยชอบฉีดสเปรย์ที่มันชุ่มชื้นไว้ตลอดแล้วก็เรียกว่าผลพลอยได้แล้วกันก็คือมันทำให้หน้าดูวาวสวยมากเลยอะก็เลยช่วงนี้ติดฉีดมากแต่สเปรย์อยู่ชั้นล่างสุดเลยเดี๋ยวมันไปหยิบก่อนมาแล้วเป็นของ Freeplus นะคะ Mild Shower ก็ฉีดไปเลย แล้วช่วงแรกรู้สึกแบบอู้ หน้าเปียกมากแต่เดี๋ยวรอมันซึมเข้าไปแล้วหน้าเราจะวาวสวยมาก
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาไดร์ผมนะคะ
ยังคงใช้ตัวนี้เหมือนเดิม Daria Momori Hair Milk หอมและทาแล้วมือนุ่มด้วยนะแต่จริงๆมันเอาไว้บำรุงผมแบบใช้แล้วรู้สึกว่ามันบำรุงมือดีมากสรุปมันเกี่ยวกับผมไหมเนี่ย เป่าก่อน ทำไมหน้าม้ามันเป็นแบบนี้ ทำไมเป็นเวฟเลยหน้าม้านี่ช่างเป็นสิ่งที่เดาใจยากเหลือเกินตอนหนีบมันยังไม่แห้ง 100% แน่เลยเธอก็มากับทรงผมใหม่นะคะหน้าม้าเป็นตัว S อ้ายทำไมอันนี้แอบคิดเหมือนกันถ้าไว้ยาวจะเป็นไงเอ้ยหรือปัดข้างเหมือนแต่ก่อนเธอเสยไปเลยอะ ประมาณนี้ได้ เราจะปิดท้ายด้วยการหนีบผมเล็กๆน้อยๆให้มัน
ไม่ฟูก็จะหนีบแค่ให้มันงุ้มเข้ามาแบบนิดเดียวให้มันตรงๆ
โอเคทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับลุคนี้ยังไม่ได้โชว์ลุคเลยเดี๋ยวโชว์ลุคก่อนตาวิงวิงอายไลเนอร์เฉียวๆปากกับแก้มสีเดียวกันเป็นลุค copy paste ของมิ้นทุกวันนี้ love มาก โอเคทุกคน5 โมง 4-5 โมงและตอนนี้กำลังจะ4 โมงต้องไปแล้วไปดีกว่า บ๊ายบาย